ผมกราบนมัสการเจ้าอาวาสวัดกุมภีรบรรพตค่ะ วันนี้พวกเรา ตัวแทนจากโรงเรียนสตูลวิทยา มาขอสัมภาษณ์ เกี่ยวกับ สินค้าOTOPความเป็นมา น้ำมันประเสริฐฤทธิ์ค่ะ
โอ้ ความเป็นมาของน้ำมันนี้นะ น้ำมันประเสริฐฤทธิ์ น้ำมันประเสริฐฤทธิ์หรือว่าที่เขาเรียกทั่วไปว่าน้ำมันเผาเข้ เป็นการรวบรวมภูมิปัญญา ของคน ก่อนเป็นการ ปรุงยาเพื่อที่จะเข้าป่าพระสงฆ์องค์เจ้าเวลาออกธุดงค์ เขาก็จะพก ทำยานี้แจก กับพระที่ไปธุดงค์แล้วก็ให้กับญาติโยม เพื่อไว้ได้รักษา อาการเจ็บป่วยทางกาย จริงๆแล้ว เดิมทีนี่ไม่ได้ทำเป็นสินค้าแต่ว่าทำแจกจ่ายเวลางานบุญ ก็คือให้ญาติโยมก็รวบรวมสมุนไพรมาแล้วก็ รวบรวมเอาเครื่องปรุงต่างๆมีขี้ผึ้งมีน้ำมันต่างๆเพื่อที่จะไว้รักษาแผล สดแผลเปื่อยแผลถลอกแผลไฟไหม้ น้ำร้อนลวกหรือว่าแมลงสัตว์กัดต่อย ส่วนการกำเนิดการก่อตั้งกลุ่มนี้เดิมทีนี้พระจะทำแจกจ่าย แจกจำหน่ายจ่ายแจกไว้งานบุญ งานบุญแต่พอมา นานๆเข้านี่ญาติโยมเขา เยอะทีนี้ถ้าทำแจกอย่างเดียวก็ไม่ไหวเพราะว่าต้นทุนมันใช้สูง ทีนี้ก็ ญาติโยมก็เลย อยากทำแจกแล้วก็อยากจะ พัฒนา
ค่ะ
กลุ่มให้มีความมั่นคง ก็คือมีรายได้สำหรับผู้ สองก็คือได้นำไปใช้เอง
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เอาไปที่วัด เป็นรายได้ก็ไม่ได้ค้ากำไรแต่ว่าเพื่อที่จะให้การทำน้ำมันว่านนี้มันสามารถที่จะช่วยเหลือตัวของมันเองได้ เข้าป่าในวันนี้ ก็เรียกว่าเป็นสูตรดั้งเดิม ที่พระ จากภาคอีสานมาอยู่ที่จังหวัดสตูลมาอยู่ที่วัดกุมภี เขาก็ชักชวนญาติโยมให้มาทำน้ำมันว่านเพื่อที่จะได้แจกจ่าย ประมาณ 3-4 ปีก็ตั้งเป็นทุนนิธิขึ้นมา เป็นกองทุนนิธิขึ้นมา ก็คือเมื่อญาติโยมต้องการน้ำมันก็บางคนก็ทำบุญ5 บาท 10 บาท ครั้งเมื่อ 3-40 ปีที่แล้วนะ ทีนี้ก็เขาก็เก็บไว้เป็นกองทุนไว้พัฒนาวัด เป็นทุนนิธิวัดเขาเข้26 ก็คือตั้งกองทุนเมื่อปีพุทธศักราช 2526 ถ้ามาปัจจุบันก็กี่ปี จาก 26 ตอนนี้กี่ปี 66 ถ้า 66 ก็กี่ปี 40 ปีนี่ 41 ปี 41 ปี แต่ว่าหลังจากที่ท่านอยู่นี่ได้ระยะหนึ่งท่านก็กลับไปอีสาน แล้วก็กลับไปดูแลอุปัชฌายะ แล้วก็กลับไปเป็นเจ้าวาดที่โน่น ก็ไม่มีใครทำต่อ แต่ญาติโยมนี่ยังต้องการใช้น้ำมันอยู่ เจ้าของสูตรดั้งเดิมก็ตอนนี้ท่านอยู่ที่จังหวัดหนองคาย เป็นเจ้าวาดวัดป่าวัดทุ่งสว่าง ก็เลยต้องขอไปที่โน่น ท่านก็ส่งมาให้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอ ก็เลยคุยกันในญาติโยมผู้ที่เข้ามาทำบุญที่วัดก็อยากจะไปขอสูตรของพระอาจารย์มา ก็เลยจัดกองผ้าป่าไปถวายที่โน่นกองหนึ่งแล้วก็ขอสูตรท่านมาเพื่อที่จะได้ทำต่อที่วัด
ค่ะแล้วนอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นน้ำมันแบบนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ตัวอื่นอีกไหมคะ
ก็มีเฉพาะน้ำมันว่านไก่เข้มีอยู่3สูตร ก็คือสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมก็คือรักษาของเดิมไว้ สูตรที่สองก็คือสูตรที่ปรับปรุงแต่งกลิ่น แล้วก็เพิ่มเติมพวกเมนทอนการบูรพิมเสนให้มันมีความเย็น เย็นเย็นขึ้นมานิดนึงสำหรับไว้ถูนวด แต่ว่าตัวยาเหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้องเพิ่มต้นทุนในการผลิตก็คือต้องใส่สารบางตัวไปพวกเมนทอนการบูรพิมเสนพวกน้ำมันไพลแล้วก็พวกแต่งกลิ่นให้มันตะไคร้หอม
อยากทราบว่ารายได้จากผลิตภัณฑ์ตัวนี้เพียงพอต่อการผลิตหรือเปล่าคะ
ถ้าพูดถึงเพียงพอต่อการผลิตไหม เพียงพอแต่ว่าปีหนึ่งนี้เราทำแจกประมาณ อย่างน้อยก็ประมาณ10,000 ขวด เฉพาะแจกในงานบุญผ้าป่ากฐินตามวัดต่างๆวัดหนึ่งก็200 ขวดมั่ง300 ขวดมั่งถ้าคนเยอะหน่อยก็400 500หรือว่าวัดไหนที่มีงานบุญ เช่นมีเจ้าอาวาสมรณภาพ หรือว่ามีงานบุญประจำวัดต่างๆก็เอาไปร่วม
จากการสร้างผลิตภัณฑ์ตัวนี้มีปัญหาอะไรบ้างไหมคะที่เกิด
มีปัญหาก็คือเรื่องของการจัดเก็บวัตถุดิบพวกสมุนไพร ในหน้าฝนนี้จะจัดเก็บ ได้แต่เวลามาทำมันก็ต้องอาศัยแดดในการทำให้มันแห้ง ถ้าทำสดนี่มันต้องใช้เวลาใช้คน ใช้เวลา แล้วก็ใช้คนเยอะ ครั้งหนึ่งก็จะประมาณ200คนในการทำ ระดมนักเรียนโรงเรียน 2-3 โรงเรียน แล้วก็ญาติโยมมาช่วยกัน แต่เราเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนมาหาสมุนไพรแล้วก็สต็อกไว้โดยการมาหั่น แล้วก็ตากแดดจนแห้งแล้วก็เอามาบด เพื่อที่จะควบคุมปริมาณในการผสมให้มันลงตัว ฉะนั้นปัญหาอย่างหนึ่งก็คือการจัดเก็บสมุนไพร ในเวลาที่หน้าฝนเราจะต้องใช้เครื่องอบ แต่มันไม่มีเครื่องอบตรงนี้ก็ต้องอาศัยการ ทำเฉพาะหน้าแล้ง ก็คือตั้งแต่เดือน 12 ตั้งแต่เดือนธันวาเป็นต้นมาก็เริ่มเก็บ
ในอนาคต คิดว่าจะแบบพัฒนาสินค้าตัวนี้เพิ่มไหมคะหรือว่าเป็นตัวอื่นแทน
อ๋ออันนี้มันดีอยู่แล้ว
ค่ะ
ยังไงก็คือติดตลาดทุกบ้านมีก็เรียกว่ายาสามัญประจำบ้านของญาติโยมที่อยู่ในละแวก
ค่ะ
แต่ว่า ตอนนี้ก็ เผยแผ่ออกไป หรือว่า ส่งไป ทั่วโลก ต่างประเทศก็มีหลายประเทศ สวีเดน นอร์เวย์ ออสเตรเลีย อเมริกา ญาติโยมที่เขามาวัดนี้เขาไปอยู่ที่โน่นเขาก็สั่งมาหรือว่าบางทีเขาก็มาที่วัด ส่วนในประเทศไทยนี่ก็ทั่วทุกภูมิภาค ถ้าเขาเห็นในเพจของวัดบางทีเขาก็ติดต่อมา ถ้าปกติถ้า ต้นทุนมันก็ตกอยู่ที่ประมาณ70กว่าบาท
ค่ะ
70กว่าบาท เดิมทีนี้ ให้ญาติโยมทำบุญไป50กว่าบาทตอนนั้นยังไม่ได้คิดต้นทุน แต่ว่าพอมาคิดต้นทุน50กว่าบาทมันไม่สามารถที่จะเลี้ยงตัวของมันเองได้ก็เลยต้องเพิ่มราคา ขวดละ80 บาท เฉพาะสูตรดั้งเดิมแต่ถ้าสูตรที่ปรับปรุงกลิ่นปรับปรุงแต่งกลิ่นนี่ก็เพิ่มต้นทุนไปนิดหน่อยก็เป็นขวดละ85 บาท
ผลิตภัณฑ์ตัวนี้วางขายที่ไหนบ้างคะ
ไม่ได้วางขายทั่วไปแต่ก็มีบ้างที่เขาเอาไปจากวัดแล้วก็ไปวางขายตามร้านค้าปลีกย่อยตามชุมชนนี่ก็มี
ค่ะ
ส่วนร้านขายยาบางร้านเขาก็สั่งมา หรือว่ารพสตนั่นหลายโรงพยาบาล เช่นจังหวัดนครศรีธรรมราชนี่ก็ น่าจะ 4-5 รพสต เวลาเกิดอุบัติเหตุสำหรับญาติโยมเวลาล้มรถโดนท่อรถ หรือว่ามีอุบัติเหตุที่หนังถลอกปอกเปิก
ค่ะ
เขาบอกว่าใช้ตัวนี้ดีกว่า ที่เป็นเคมีเยอะ เขาก็เลยสั่งมาไปประจำไว้ที่ศูนย์รพสต
ระยะเวลาในการทำน้ำมันนี้ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ได้
ใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ได้ในการทำแต่ละครั้งอ่ะ
ค่ะ
ในการทำแต่ละครั้งก็เริ่มเก็บสมุนไพรตั้งแต่เดือน12ไม้ประเภทหัวทั้งหมดนี่จะเก็บได้ ก็คือมันสะสมสารอาหารอยู่ในหัว เดือน12ก็หลังก็ออกพรรษาแล้วก็สามารถเก็บได้ต้นมันเริ่มจะเฉา โดยธรรมชาติต้นมันจะเริ่มจะเฉาแล้วก็มันเก็บสะสมไว้ในหัว ทีนี้ถ้าเราไม่เก็บตอนนี้หัวมันก็จะเสื่อมสลายไป แล้วก็รอผลใหม่มันถึงจะงอกขึ้นมาฉะนั้น
คิดว่าจะมีคนสินค้าเราไหมคะ
โอ้ทำไปเถอะใครก๊อปก็ก๊อปไปเลย ถ้าก๊อปแล้วให้มันได้คุณภาพอย่างนี้ทำไปเลย เพราะว่าที่นี่เน้นเรื่องของคุณภาพ คุณภาพไม่ให้ตกต่ำ ไปจากเดิม ถ้าก๊อปได้ก็บอกวิธีใครจะเอาไปก๊อปทำไปขายก็มาขอสูตรได้เลยแต่บอกรายละเอียดหรือว่ามาทำเองสักครั้งก็จะได้รู้ ว่ามันทำยากขนาดไหน ไปใช้คนเยอะขนาดไหนรับจากพระ
ขอโทษค่ะ
โอ้ จะได้เป็นกอบเป็นกำ เอา โอ้มาใกล้ๆอีก มาใกล้ๆ เดี๋ยวก็บอกว่าพระโยนของให้
หนูไม่นี่
ไม่หนีครบยัง
คนนี้ก็จริงนะต้องได้
<laughs> นี่ก็ให้ได้เป็นครูกันทุกคนนะ
สาธุ
แต่นุ่นยังไม่แน่ใจเลยนะว่า เรียนตามเพื่อนนะ
ดูสิ
<laughs> เอานี่เข้าพาขึ้นไปกราบพระในศาลาก่อนไป แล้วก็พาเข้าถ้ำ